สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2567 แต่เป็น EP ที่ 2 นะครับ จะครอบคลุมเรื่องของ 5 เรื่องสำคัญในชีวิตของมนุษย์เราก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ 5 เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า EP ที่ 1 เราพูดเรื่องของดาวย้ายไปแล้วใครยังไม่ฟังย้อนกลับไปฟังด้วยนะครับ จะได้ ทราบถึงการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่ามันมีอะไร อัปเดตมาใหม่ๆบ้างในเรื่องราวที่จะต้องเจอในแต่ละเดือน แต่ EP นี้เป็นเรื่องของการครอบคลุมชีวิตเรา 5 เรื่องสำคัญว่า คือเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้กันส่วนใหญ่รวมๆกันมา 5 เรื่อง ก็คือเช่นการงานเป็นยังไงเดือนนี้ความรักเป็นยังไงการเงินเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นั่นเอง ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามีในทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมีนตรงนี้มีดาวราหูกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดต่อไป ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีก่อนนะครับดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในที่เดิมคือสหชะนะครับราศีพฤษภนั่นเองสหชะแปลว่าการสื่อสารการพูดคุยเจรจาติดต่อ เซ็นสัญญานะครับจะเหมือนคู่ของคุณเลยคู่คุณก็ได้ตนุสหชะเหมือนกัน ก็หมายความว่าเราเข้าสังคมแล้วจะเกิดการ connection ที่ดีแต่กลุ่มกระดาวมฤตยูมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษานะครับก็ถือว่าติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ดีเพราะมันเล็งกับภพสุภะที่แปลว่าต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาเนาะ มันก็จะทำให้เราได้ภาษาเพิ่มเติมด้วยนะครับในลักษณะนี้ ทีนี้ คนมีนอาจจะมีการเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาต่างถิ่นต่างประเทศได้ด้วยนะครับก็เรียนรู้ไปก็ถือว่าได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ดาวประจำตัวยังมาจากเรือนการงานอีกด้วยนะครับแล้วก็จะเข้าเรื่อง การงานเลยนะครับการงานคือดาวพฤหัสบดีเหมือนกันเป็นดาวประจำตัวเหมือนกันกับคนกันนะครับก็คือคู่ของคุณกัมมะไปเรือนสาชาเช่นเดียวกันก็หมายความว่า งานจะต้องมีการเดินทางบ่อยในเดือนนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับแล้วเล็งกับพระสุภาอาจจะได้เดินทางใกล้และทางไกลได้ทั้งคู่นะครับก็ถือว่าโอเคมีการติดต่อ connection ที่ดีและมีดาวศุกร์เนี่ย มาอยู่ในราศีธนูภพกัมมะการงานอีกด้วยนะครับดังนั้นจึงหมายถึงว่า สลับเรือนกันพฤหัสกับ ศุกร์นะครับเป็นอนุเกษตรนะครับหมายความว่ามันจะมั่นคงจากการงานที่ทำแต่ต้องวิ่งเต้นต้องมีการเดินทางต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ หรือติดต่อกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาแดนไกลนะครับก็ดีทั้งนั้นนะครับถือว่าก็จะได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับพวกนี้การ connection รู้ไหมว่าทำไมผมจะเน้นเรื่องของการที่ดาวประจำตัวไปตกเรือนสหชะเนี่ยจะต้องมีการ connection ตรงนี้หมายความว่าสมมติว่าเราเดือดร้อนเรื่องการเงินอยากจะหยิบยืมใครสักคนแต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาเขาไม่รู้จักเราเราแบกหน้าไปขอยืมเงินเขา มีใครให้บ้าง ก็ไม่มีใครให้เพราะเขาไม่รู้จักเราถูกไหมครับ เขาจะไปตามทวงคืนที่ไหนในเมื่อเขาไม่รู้จักเราและเราเป็นคนนิสัยยังไงจะคืนหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ดังนั้นเนี่ยถ้ามี connection จะทำให้เขารู้นิสัยเราเบื้องต้นอย่างน้อย อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะครับอาจจะให้ยืมเพราะรู้จักกันหรือรู้ที่มาของเราเข้าใจไหมครับอย่างเราเหมือนกันถ้ามีคนมายืมเราอะ ยืมไม่ใช่ยืมน้อยๆนะยืมหลักหมื่นหลักแสนน่ะแล้วถามว่าไม่รู้จักกันเราจะให้ยืมหรือเปล่าไม่แน่นอนถูกป่ะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าแต่ถ้ารู้จักกันขนาดรู้จักกันบางทีก็ไม่ให้ยืมแต่หมายความว่าบางทีอาจจะเห็นแก่หน้ากันหรือรู้จักกันมาหรือใดๆชอบพอกันอยู่ก็อาจจะให้ยืมได้อะไรเงี้ยก็นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นเข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยการ connection จึงเป็นที่มาของคำว่าเผื่อเราตกระกำลำบากใดๆ เรารู้จักเขาไว้เขารู้จักเราไว้เราก็ช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือเราอ่ะก็ save me save you ไปนะครับก็เอาเป็นว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้จาก connection ที่ผมพยายามจะสื่อตรงนี้เข้าใจหรือยังครับเอาไว้เผื่ออนาคต นะครับ การ connection มันก็ดีหมดนั่นแหละ มันไม่ใช่ไม่ดีเพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับต่อไปเรื่องของ งานก็จะมีการ เจอคนมากหน้าหลายตาเล็งกับภพสุภาคือลูกค้านะครับก็จะแต่มันจะมีลักษณะของทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคืออาทิตย์เล็งพฤหัสจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ แต่ข้อเสียก็คือ ดาวเกตเล็งมฤตยูและอาทิตย์เล็งมฤตยูเกตเล็งมฤตยูคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนแปลว่าการติดต่อสื่อสารนี้อาจจะล่มหมายความว่าอาจจะไม่ได้รับผลหมายถึงว่าเราจะไม่ได้เป็นผลดีในการตอบแทนก็ได้ แต่จะรับผลดีตอบแทนก็เป็นไปได้เหมือนกันมันอยู่ที่พื้นดวงชะตาของเราเนี่ยมีดาวทำมุมลายๆหรือเปล่าถ้าทำมุมร้ายก็อาจจะเป็นในทางที่เสียก็คือไม่ได้อะไรแต่ถ้าเผื่อมีดาวคู่มิตรเพิ่มเติมเข้ามาอีกดวงหนึ่งเนี่ยก็มีสิทธิ์จะได้ดีนะครับอาทิตย์เล็งมฤตยูคือการหักล้าง ล้มล้างแล้วก็ปฏิวัติหมายความว่า เราอาจจะได้เจอ เรื่องที่มันแบบย้อนแย้งอ่ะ น่าจะไปเรื่องนี้แต่อยู่ๆหักมุมอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจไหมครับ อาจจะเกิดเรื่องหักมุมเกิดขึ้นเช่นดีลกันไว้แล้วว่าจะซื้อแต่พอถึงเวลาเขาอาจจะเปลี่ยนใจ เข้าใจหรือยังด้วยเหตุผลใดๆก็ตามหรือมีอะไรปัญหาบางอย่างวิ่งเข้ามาแทรกทำให้เกิดการเปลี่ยนใจของเขาก็เป็นไปได้ของลูกค้าดังนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่แหละที่จะต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ให้ใช้แผนซ้อนแผนแผนเหนือแผนไม่เอ่ยนะครับอย่างน้อยมัดจงมัดจำอย่างน้อยเราก็ได้กินมัดจำนะ ดีกว่าไม่ได้อะไร กำก้อนหินก็ยังดีกว่ากำอากาศเปล่าๆนะครับ ก้อนหินถึงมันจะไม่มีค่าแต่ก็ยังถือว่ายังมีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปเรื่องของ การงานการเงินการเงินคือดาวอังคารอังคารไปตกเรือนปุตตะกระดุมพระปุตตะได้เงินครับมีเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่หวือหวาเดือนนี้จะไม่หวือหวาเรื่องการเงินแต่จะได้มาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ อังคารยังมาจากที่เรือนสุภะมีคนช่วยเหลือมีลูกค้าคอยสนับสนุนอยู่แต่อาจจะไม่ได้รุ่งพุ่งแรงขนาดนั้นแต่ยังทรงๆต่อไปยังพอได้อยู่บ้างนั่นเองคือพูดง่ายๆว่าเส้นยาแดงผ่าแปดก็คือเหมือนกับ5 6เต็ม10อะไรประมาณนี้ครับก็คือยังได้อยู่ไม่ใช่ว่าแย่ไปซะทีเดียว ต่อไปเรื่องของ ความรักเนาะ ความรักของเราเนี่ยเป็นดาวพุธนะครับความสัมพันธ์ดาวพุธไปตกเรือนสุภะมีเกณฑ์การแต่งงานครับแต่งงานแบบฟ้าผ่า แบบสายฟ้าแลบ เพราะว่าพุธเล็งกับ มฤตยูและกลุ่มกระดาวเกตคืออยู่ๆก็เกิด ขึ้นโดยฉับพลันอาจจะประมาณว่าป่องหรือเปล่านะครับก็ได้หรือจะหมายถึง เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ด้วยนะครับแต่มันจะต้องแต่งแบบ ปุ๊บปั๊บแต่งอ่ะ ปุ๊บปั๊บฉับพลันเลยนะครับอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวเกตก็พลิกล็อกมฤตยูก็พลิกผันนี่ครับหรืออาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันพลิกล็อกก็ได้ก็หมายความว่าอะไรอยู่ๆก็เลื่อน อีกฝ่ายหนึ่งมาบอกว่าฉันยังไม่พร้อมหรืออะไรใดๆมันก็อาจจะต้องมีการผัดการเลื่อนออกไปก็เป็นไปได้ด้วยนะครับถ้าคุยเรื่องแต่งงานเนี่ยมันได้2ความหมาย1คือ say yes แล้วแบบแต่งฟ้าผ่าเพราะอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องรีบ2คืออาจจะมีการปฏิเสธเลื่อนไป ด้วยกันที่อาจจะยังแต่งไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเกตเล็งมฤตยูก็คือเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะและอาทิตย์เล็งกับมฤตยูก็เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยหักล้างลบล้างปฏิวัติก็หมายความว่าอาจจะ เปลี่ยนใจคือบางทีมันมีเรื่องแบบนี้อยู่นั่นแหละอย่าคิดว่าไม่มี มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เข้ามาแทรกเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันเข้ามาแทรกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหักมุมเป็นไปได้นะอย่าลืมดังนั้นเนี่ย ก็เอาเป็นว่า พยายามอยู่ใน เขาเรียกอะไร อยู่ในการควบคุมดูแลแล้วก็พยายาม ใส่ใจดูแลควบคุมกับสิ่งต่างๆที่จะ ทำให้เราไปใน ทางที่ดีแล้วก็ลดปัญหาลดความเสี่ยงเพราะบางที อาจจะแบบ เราอาจจะ friendly เกินไปอาจจะไปสนิทสนมกับเพศตรงข้ามมากเกินไปทำให้แฟนเราเข้าใจผิดอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดความงอนง้อกันเกิดขึ้นแล้วแบบแทนที่จะแต่งแล้วกลับกลายเป็นว่ามีปัญหาแทรกเข้ามาทำให้ต้องผัดต้องเลื่อนไปได้อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะระมัดระวังนะครับเรื่องของความรัก ปัตตนิสุภะยังหมายถึงคู่มีเกณฑ์การเดินทางต่างถิ่นแดนไกลด้วยหมายถึงการพลัดพรากครับเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ต้องเด้ง ไม่ได้เด้งต้องพูดว่ามีการเดินทางแบบ ทางไกลแบบฟ้าผ่าหมายถึงว่าอยู่ๆก็มีคำสั่งให้ งานเนี่ยต้องไปต่างถิ่นแดนไกลก็มีการจากกันชั่วคราวเป็นการพลัดพรากครับหรือบางทีบอกว่าให้ไปดูงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ พอดีหวยออกที่แฟนเราอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปเราก็ต้องรอเขาอยู่ที่นี่ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ประมาณเนี้ยมันจะมีเรื่องหักเหลี่ยมหักมุมอยู่นะครับอย่าคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราคิดในเดือนนี้มันจะ ผิดคาดได้เหมือนกันหรืออาจจะสมหวังแต่มันจะแบบมาเร็วแบบฟ้าผ่าไปเลยนะครับก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันมี2ทางครับไม่ดีสุดก็ร้ายสุดไปเลยนะครับประมาณนี้ คือมันด่วนทันใจจริงๆแต่บางทีเราตั้งตัวไม่ทันช็อกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะอันนี้ก็ได้ทั้งดีคือดีแต่ก็มีเรื่องช็อก แล้วก็ร้ายแล้วก็มีเรื่องช็อกด้วยนะครับมันจะช็อกเหมือนกันแต่ช็อกแบบไหน แล้วก็มีเหตุการณ์แบบฟ้าผ่าแต่ฟ้าผ่าแบบดีกับร้ายก็มีทั้งสองแบบนะครับอยู่ที่ว่ามันเป็นแบบไหน ทีนี้ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปแล้วต่อไปเรื่องของสุขภาพเนาะ สุขภาพของเราคือ ดาวศุกร์ดาวศุกร์ตกกัมมะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงานครับ มรณะกัมมะจึงหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานการงานไม่มั่นคงการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็นี่ไงก็เดินทางไกลก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันแล้วก็ สุขภาพก็ระวังเรื่องการเจ็บป่วยจากการงานที่ทำเพราะมหาจักรวิ่งเต้น แล้วก็วิ่งเต้นเรื่องงานด้วยอยู่ไม่นิ่งไม่สุขนะครับก็อาจจะหมายถึงเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับการงานจะอาจทำให้ป่วยได้ล้มป่วยได้จากงานที่ทำก็โรคทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานที่ทำหนึ่งคือความเครียดก็อาจจะหมายถึงโรคกระเพาะโรค ไมเกรนปวดหัว โรคความดันนะครับพอเครียดมากก็ความดัน โรคต่างๆอ่ะได้หมดก็คือโรคกระเพาะอาหารก็คือกินอาหารไม่เป็นเวลาเพราะว่ารีบทำงานปั่นงานให้เสร็จนะครับ ลืมกินข้าวลืมกินยาอะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหาได้เกี่ยวข้องกับพวกแบบ ออฟฟิศซินโดรมอะไรต่างๆด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับถ้ามีฝนอยู่เนาะภาคกลางอาจจะมีฝนตอนช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นปลายฝนต้นหนาวก็อาจจะการเปลี่ยนฤดูอาจจะทำให้ สุขภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากการเดินทางเพราะบางคนกรุงเทพเนี่ยการเดินทางไม่ธรรมดาเลยนะเท่าที่ดูมาเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดเราไม่ได้เดินทางแบบ ฉุกละหุกแบบนั้นเราตื่นแบบแทบจะ คือตื่นก่อนครึ่งชั่วโมงก็ไปทำงานทันแล้วอะแต่คนกรุงเทพไม่ใช่ตื่นแต่ตี 5 ตี 4กว่าจะทำงานก็ 7-8 โมงใช่ไหมครับต้องโอ้สารพัดขึ้นรถไม่รู้กี่สายต่อเรือลงเรือขึ้น รถเมล์นู่นนี่นั่นไปหมดเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็จะป่วยได้จากการเดินทางเพราะช่วงนี้เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวอย่างที่บอกไปเนาะฝนก็ยังมีก็อาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นโรคหวัดโรคไอโรคจามอะไรว่าไปนะครับได้ทั้งนั้นน่ะที่เกี่ยวข้องกับการงานกับการเดินทางแล้วก็การที่โหมงานมากเกินไปด้วยเช่นเดียวกันบางคนพอเปียกฝนไปทำงานตากแอร์อีกอ่ะแล้วมันจะเหลือเหรอมันก็ไม่สบายสิครับภูมิแพ้ก็มาสิ แล้วคนกรุงเทพเนี่ยมักจะเป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะเพราะว่าตากฝนช่วงฤดูฝนเนี่ยแล้วก็ไปทำงานห้องแอร์อีกต่างหากก็เลยทำให้บางทีเสื้อผ้าเปียกเนาะไม่มีเปลี่ยนก็ต้อง อยู่ในสภาพนั้นน่ะไปเรื่อยๆมันก็ชื้นมันก็เลยทำให้เราอาจจะเป็นหวัดได้นะครับก็ระมัดระวังพวกนี้เราดีว่าเอาไว้ด้วยนะครับกว่าจะถึงบ้านใช้เวลาหลายชั่วโมงเนี่ยฝนตกรถติดใช่ไหมครับโอ้สารพัดเรื่องนั่นแหละประมาณนั้นต่อไปเรื่องของ สุขภาพโชคลาภสุดท้ายครับ โชคลาภของเราคือดาวเสาร์ไปตกเรือนวินาศดูผิวเผินเหมือนไม่มีนะลาภวินาศเนี่ยคือโชคลาภเสื่อมไปโชคลาภไม่มีโชคลาภหมดไปแต่มันหมายถึง ได้ดีจากต่างถิ่นแดนไกลต่างถิ่นต่างประเทศต่างภาษา นะครับแล้วก็ลาภวินาศหมายถึงเบื้องหลังหมายถึงออนไลน์หมายถึงการเดินทางไกลนะครับจะมีโชคมีลาภทั้งหมดเนี่ยมีลาภจากการเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนอะไรประมาณนี้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะดีแต่ถ้าอยู่นิ่งๆเสียอย่างคนทำงานออฟฟิศอ่ะ คุณนั่งอยู่กับที่คุณไม่มีการเดินทางหมายถึงคุณไม่มีการหลบหลีกปัญหาใดๆเลย คุณนั่งอยู่ตรงไหนปัญหาอยู่ตรงไหนมันก็วิ่งเข้ามาหาตรงนั้นน่ะเพราะว่าเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนอ่ะ เหมือนฝนตกพูดง่ายๆเปรียบเทียบโหราศาสตร์จะบอกว่าเหมือนฝนตกคือเภทภัยถ้าเราเปียกก็คือได้รับกรรม แล้วเรานั่งอยู่กับที่ก็เหมือนกับ ไม่หลบฝนนะฝนมันตกลงมามันก็เปียกเลยก็คือเพศภัยก็คือเป็นหวัดเป็นโรคภัยไข้เจ็บไปแต่ถ้าเรามีการเดินทางก็คือการหลบเลี่ยงก็หมายความว่าพอฝนตกเราหลบเข้าร่มอ่ะเราก็ไม่ตากฝนสุดท้ายเราก็ไม่เป็นหวัดไม่เป็นโรคอะไรใดๆก็นี่แหละก็คือฉันใดฉันนั้นวิธีการแก้เป็นอย่างนี้ นะครับก็คือการเดินทางกัน วิ่งเต้นเพื่อให้ไม่อยู่นิ่งกับที่มันก็จะเข้าดวงชะตาไปรูปแบบอื่นเหนื่อยรูปแบบอื่นมีเวรกรรมในเรื่องการวิ่งเต้นอะไรก็ว่าไปเหนื่อยยากในการวิ่งเต้นก็แก้ดวงไปแล้วนะครับประมาณนี้เอาไปใช้ได้ปรับประยุกต์ใช้ได้ครับประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ